ครับนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทาง TikTok และทาง YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับนะ วันนี้นะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญรุ่นสี่นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ เหรียญรุ่นสี่ของหลวงพ่อแดงเนี่ยจัดสร้างนะครับ หลายบล็อกมากนะครับนะ เท่าที่จำได้ก็น่าจะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด บล็อกด้วยกันนะครับนะ สร้างก็คนละวาระนะครับ จัดสร้างเรื่อยๆนะครับนะ แต่วันนี้นะครับผมนำบล็อกหายากมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือบล็อกด้านหน้าสายฝนนะครับ ด้านหลังนะครับเจ็ดหยิกนะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันครับ นี่นะครับนะ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ ช่วงต้นคลิปนะครับ นี่นะครับ เป็นบล็อกหน้าสายฝนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ก็ยังมีสายฝนติดบางๆนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ลักษณะใบหน้าของหลวงพ่อก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า แต่ความพิเศษเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับ พลิกมาด้านหลังนี่ครับ บล็อกเจ็ดหยิกนะครับ นะ แยกบล็อกดูตรงนี้ครับ นี่ดูตรงปลายนิ้วโป้งผมนะครับ นี่ครับ เลขเจ็ดตรงนี้นะครับ มีลักษณะหยิกนะครับ นี่นะครับ อ่า นะครับ บล็อกเจ็ดหยิกนี้มาจากไหนนะครับ ก็คือการที่ทางวัดเนี่ยนะครับนำแม่พิมพ์ของเหรียญรุ่นสองเนี่ยมาปั๊มกับเหรียญรุ่นสี่ด้วยนั่นเองนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหยิบหนังสือมาเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่า เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ เทียบให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ ก็คือทางวัดเนี่ยนะครับนะ นำนะครับ บล็อกด้านหลังของเหรียญรุ่นสองเนี่ยนะครับ มาปั๊มนะครับ นะ มาปั๊มกับเหรียญรุ่นสี่ด้วยนะครับ บล็อกนี้จึงเป็นบล็อกที่พบเจอน้อยนะครับ ถือได้ว่าเป็นบล็อกหายากนะครับนะ นี่ บล็อกเจ็ดหยิกนะครับ นี่ นี่ครับ สภาพก็เหรียญนี้ก็ถือว่าสภาพผ่านการใช้นะครับ เจ้าของเก่าเขาไปรมดำไมมานะครับ นะ แต่ก็น่าเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ศึกษากันนะครับ นะ เป็นบล็อกหายากอีกหนึ่งบล็อกนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นสี่ของหลวงพ่อแดงวัดคำไดอิฐนะครับ นี่ รูเจาะหูเหรียญก็เหมือนเหมือนหลายๆรุ่นนะครับของหลวงพ่อนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่คอเหรียญแบบนี้นะครับรูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ขอบตัดก็จะ เขาเรียกว่าเขาลมดำไม้มานะครับก็จะ พิจารณายากนิดนึงนะครับนี่แต่ให้ดูองค์ประกอบอื่นๆนะครับ นี่ครับอ่า นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะว่าจะเอารุ่นอะไรมาให้ชมนะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ